สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะคะ topic ในวันนี้ก็คือเค้าคิดจะเข้ามาจีบคุณไหม ก่อนอื่นช่วงเริ่มต้นขออนุญาตทักทายเพื่อนๆทุกคนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีคุณชินจังนะ สวัสดีคุณวนิดานะ สวัสดีคุณ จ๊อกเหรอคะ คุณจ๊อก คุณจ๊อก คุณสมศรีนะ คุณตามติดชีวิตนางซินเนี่ยนะ คุณนุ คุณนาทีนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเวลา1นาทีแรกนะ ทักทายทุกคน สวัสดีคุณเกม <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชินจัง คุณบุรินทร์ คุณหน่อย คุณป้าต้อย คุณดี้ คุณเปิ้ลนะคะ อุ๊ย ขอบคุณของขวัญนะคะ สวัสดีคุณอรสา สวัสดีค่ะ นะ ฝากแชร์คนละ1แชร์ทีนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณแพตตี้ สวัสดีคุณฟิลลิ่ง คุณจัน คุณแจนนะคะ คุณเปรี้ยว นะ คุณเจฟเป้าเหรอคะ คุณจติ คุณเก๋ <laughs> คุณนุชนะ คุณพี่นงลักษ์นะ สวัสดีค่ะ ขอคนละ1แชร์ อุ้ยน่ารักจังเลย แชร์ให้แล้วเรียบร้อย อ่ะ1นาทีละ สวัสดีค่ะ พี่อ้อม พี่ออมนะ คุณออม คุณอ้อม คุณทองรัน คุณอ้อยนะ คุณนุช ขอบคุณค่ะ ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ คุณพับผ้า คุณสวยรวยเฮงและความรักก็ดีมาก เลิศนะ คุณเมย์ คุณทิฟฟี่ สวัสดีค่ะ อ่ะ เริ่มเลยละกันนะ สวัสดีค่ะ คุณยาโย <laughs> นะ สวัสดีคุณแพรทองเนาะ คุณนิ้ง คุณหนิงนะ คุณสุมิตรนะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีค่ะ คุณน้ำฝน สวัสดีค่ะ อ่ะ คุณ เริ่มเลยละกันนะคะ ระหว่างนี้ topic ในวันนี้คือ เค้าคิดจะเข้ามาจีบคุณไหม เนาะ มาดูกันว่าพลังงานของคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ยนะ เค้าคิดจะเข้ามาจีบคุณหรือเปล่า เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมีไพ่ให้เลือก3กองด้วยกันนะคะ 3กองด้วยกันนะคะ กองที่1นะ กองที่2 และกองที่3นะคะ โอเค หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐาน ขอให้เลือกตรงกับคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่า เค้าคิดจะเข้ามาจีบคุณบ้างมะ เค้าคิดจะเข้ามาจีบคุณบ้างมะ อันนึกถึงหน้าคนคนนั้นเลยนะ เค้าคิดจะเข้ามาจีบคุณบ้างหรือเปล่า อยากรู้ความรู้สึกจริงๆ เขานึกหรือคิดอยากจะเข้ามาจีบ คุณบ้างหรือเปล่า จากนั้นค่อยๆลืมตานะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุด นะ ใครยังเลือกไม่ได้ ต้องรีบเลือกนะ <laughs> เพราะมันเป็นไลฟ์สดนะคะใครที่เลือกได้แล้วรอสักครู่ใครที่สับสนให้ฟังคำทำนายมากกว่า1กองเลยนะโอเคโอเคมาโอเคมาเลือกกันเลยให้เวลา1นาทีนี้นะ1นาทีของเราไม่เท่ากัน หมอ เป็นนักร้องหรือเปล่าใช่ค่ะหมอเคยเป็นนักร้องตอนนี้ก็เป็นนักร้องค่ะ <laughs> เนาะเป็นนักร้องเป็นนักร้องใช่ค่ะหมอเป็นนักร้องนะคะ <laughs> แล้วก็เป็นหมอดูด้วย <laughs> นะอ่ะโอเคพร้อมนะคะอ่ะ ระหว่างนี้นะน่าจะพร้อมแล้วใครที่เพื่อนเข้ามาใหม่ช่วยบอกแทนหมอทีแล้วกันนะว่าหัวข้อของเราคือคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดจะเข้ามาจีบคุณบ้างมาเนาะอ่ะกอง1 2และ3นะคะใครยังเลือกไม่ได้รีบเลยนะใครเลือกได้แล้ว เริ่มเลยนะติดตามมานานไม่เคยเจอไลฟ์สดวันนี้โชคดีจังใช่ค่ะคุณแคทตี้โชคดีมากที่สุดใน3โลก ใครเจอแม่หมออ้ำโคตรโชคดีใช่ไหม แฮชแท็กของหมอนะอ่ะเริ่มเลยละกันกองหนึ่งนะกองหนึ่งนะขอคนละ1แชร์คนละ1แชร์นะคะ นะ ขอคนละ1แชร์คนละ1แชร์นะหลังจากนั้นกองหนึ่งถ้าพร้อมแล้ว กดปุ่มค่ะไม่มีปุ่ม <laughs> ถ้าพร้อมแล้ว เอาอะไรดีอ่ะหัวใจสีชมพูมาให้หมอดีกว่า นะกองหนึ่งพร้อมแล้วเอาหัวใจสีชมพูมาให้หมอหน่อยนะเป็นหัวใจสีชมพูส่งสติกเกอร์หัวใจสีชมพูมาหน่อยนะ ว่าพร้อมอ้าวมาแล้วคุณแพตตี้คุณหนิงคุณนิ้งนะ อ่ะมาแล้วพร้อมนะ แล้วก็คนละ1แชร์ขอบคุณมากเลยนะโอเคแชร์กันไปขอคนละ1แชร์เท่านั้นนะอ่ะขอบคุณมากเลยค่ะหัวใจมาแล้วเพิ่งมานะตอนนี้กำลังจะเริ่มกองที่1นะคะหัวข้อคือ เขาคิดจะจีบคุณบ้างไหมนะมีให้เลือก3กองกอง1 2และ3ตอนนี้กำลังจะเลือกกอง1ถ้าคุณจะเลือกกอง1ฟังได้เลยถ้าคุณอยากจะเลือก2และ3รอสักครู่เนาะอ่ะกอง1เริ่มเลยนะเริ่มแล้วกอง1เขาคิดจะเข้ามาจีบคุณบ้างไหมอ่ะขอดูพลังงานหน่อยเขาคิดจะเข้ามาจีบคุณบ้างไหมกองที่1ดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าคิดจะเข้ามาจีบไหมคิดคิดคิด คิดเลยดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณคิดจะเข้ามาจีบคุณแต่คนคนนี้นะเป็นคนคิดเยอะเป็นคนคิดหนักเป็นคนคิดมากเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยคิดไปใหญ่นะ นะดูจากพลังงานตรงนี้เขาคิดจะเข้ามาจีบคุณแต่เป็นคนขี้กังวลขี้กลัวนะแล้วก็คิดเยอะคิดแยะคิดมากคิดใหม่นะดูจากพลังงานตรงนี้แต่ถามว่าคิดจะเข้ามาจีบไหมคิดเลยเพราะเขาน่าจะรู้สึกดีกับคุณด้วย รู้สึกดีอยากจีบแต่กลัวกังวลไม่มั่นใจในตัวเอง เนาะ <laughs> อะไรอีกที่ไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกนะ เกี่ยวกับความรู้สึกของเขาเป็นคนคิดเยอะจริงอะนะคนนี้เป็นคนคิดเยอะมากดูสิมีแต่เรื่องของความคิดเยอะคิดหนักคิดมากคิดแยะคิดมากคิดใหม่นะหรือเป็นไปได้ว่า ถ้าเขามีใครอยู่แล้วหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ มีตำหนิเนาะก็คืออาจจะเคยแต่งงานมาแล้วมีครอบครัวมาแล้วอะไรต่างๆเขาอาจจะไม่กล้าเพราะเขาจะอาจจะคิดว่าเขาไม่เหมาะสมกับคุณก็ได้นะ หรือถ้าคุณมีใครอยู่แล้วหรือมีคนจีบเยอะแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่า ในกรณีที่คุณมีคนจีบเยอะนะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาสู้ไม่ได้ เนาะไม่มั่นใจในตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณมีใครอยู่แล้ว เขาก็อาจจะคิดมากเพราะคุณมีใครอยู่แล้วนี่แหละเขาก็เลยไม่กล้าเข้าไปจีบคุณเนาะ <laughs> อ่ะขอขยายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะอีกใบหนึ่งนะไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะคะดูจากพลังงานตรงนี้เฮ้ย เขามองคุณดีมากนะเขามองคุณดีมากนะเขามองคุณค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาคิดจะเข้ามาจีบคุณไหมเขาคิดแต่เขาก็คิดเยอะคิดหนักคิดมากหลายเรื่องนะถ้าคุณโสดอยู่ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีคน หมายปองเยอะนะอาจจะบางคนอาจจะรวมถึงเพื่อนของเขาด้วยนะที่อาจจะหมายปองคุณด้วยมันอาจจะทำให้เขาไม่กล้านะหรือคิดมากกลัวมีปัญหากับเพื่อนคิดเยอะคิดแยะคิดหนักคิดมากคิดไม่นะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนสถานะไม่ชัดเจนแล้วมีคนแบบคุยกันอยู่เขาก็เห็นว่าคุณมีคนคุยอยู่อะนะหรือคุณมีคู่อยู่แล้วอะเขาก็เลยไม่กล้านี่แหละมันเลยทำให้เขาคิดมากนะหรือคุณอาจจะยังเคลียร์ปัญหาของคุณยังไม่จบนะเขาก็เลยไม่กล้าเข้ามาจีบคุณแต่ถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาชอบคุณนะแต่ ถามว่าชอบไหมชอบอยากเข้ามาจีบไหมอยากแต่คิดเยอะคิดหนักคิดมากคิดไม่เพราะว่ามีความกลัวมีความกังวลกลัวจะมีปัญหากลัวว่าจะ ถ้าเข้าไปจะมีปัญหาอะไรไหมคุณจะชอบหรือเปล่านะแล้วเขาจะเหมาะสมกับคุณไหมนะ เขาจะ จีบติดหรือเปล่านะมีความกลัวกังวลเยอะแยะไปหมดเลยสำหรับคนคนนี้เนาะโอเคโอเค สวัสดีทุกคนนะคะกองที่1จบไปแล้วนะคะอ่ะต่อมากองที่2นะ topic คือนะเค้าคิดจะเข้ามาจีบคุณหรือเปล่านะกองที่2พร้อมมากองที่1ตรงมากๆเนาะอ่ะกองที่2พร้อมแล้วขอรูปอะไรดีนะรูปดอกไม้แล้วกันนะรูปดอกไม้รูปดอกไม้นะคะกอง2พร้อมแล้วพร้อมแล้ว <laughs> พร้อมแล้วขอรูปดอกไม้นะคะ นะ มาแล้วนะคุณสิริมงคลนะดอกไม้คนละดอกคนละดอกโอเคนะ นะแล้วก็ขอคนละ1แชร์นะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาใหม่นะ topic ในวันนี้ก็คือเขาคิดจะเข้ามาจีบคุณไหมตอนนี้จะเข้าสู่กองที่2ถ้าเกิดอยากเลือกกอง2ฟังต่อเลยนะจริงๆคุณควรฟังนะคุณเข้ามาจังหวะไหนน่าจะเป็นคำทำนายของคุณเนาะแล้วก็ถ้าอยู่ฟังยาวก็อาจจะมีกอง3ด้วยได้นะคะอ่ะเริ่มเลยละกัน กอง2นะคะนะระหว่างนี้แชร์ไปได้เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะ ถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอเนาะนะคะอ่ะเขาคิดจะเข้ามาจีบคุณหรือเปล่ากอง2ขอดูพลังงานโอ๊ย ทุกวันนี้ก็เหมือนจีบอยู่แล้วนะ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าเขาคิดจะเข้ามาจีบคุณไหมคิดสิทุกวันนี้คุณยังไม่รู้ตัวอีกหรอนะ ทุกวันนี้เขาก็จีบคุณอยู่ไง นะดูจากพลังงานตรงนี้เขาจีบคุณอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วเขาคิดจะเข้ามาจีบคุณไหมใช่เขาคิดและเขาก็ทำอยู่ทุกวันนี้เขาก็จีบคุณนะ <laughs> เนาะ เขาดูใส่ใจดูพิเศษดู special กับคุณมาโดยตลอดเนี่ยคุณยังไม่รู้ตัวอีกเหรอฮะนะดูจากพลังงานตรงนี้เขาก็ชอบคุณอยู่นี่ไงจีบอยู่ไงนะไม่รู้ตัวหรอนะอะอะไรอีกที่ไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอก เขาจีบคุณอยู่นี่ไง คุณพิเศษในสายตาของเขาก็มีแค่คุณนั่นแหละเนาะ ในสายตาเขาเนี่ย ในสายตาเขาก็มองอยู่แค่คุณคุณยังไม่รู้ตัวอีกเหรอนะมองไม่เห็นเหรอสายตาที่ส่องไปน่ะฮะ <laughs> อ่ะสุดท้ายขอดูพลังงานหน่อยสินะว่าเขานะคิดจะเข้ามาจีบอะไรยังไงคุณอ่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้คุณน่ะคิดมากไปเองนะ เขาก็จีบคุณอยู่เนี่ยทำเป็นนอยชอบมาโพสต์ทำเหมือนว่าอกหัก เขาก็จีบคุณอยู่นี่ไง <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้เขาก็จีบคุณอยู่นะเขาอยากถามว่าเขาคิดอยากจะมาจีบคุณไหมเขาคิดและเขาก็จีบคุณอยู่ แต่คุณน่ะทำเป็นไม่รู้ตัวเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณน่ะรู้ตัวหรือเปล่านะบางครั้งบางทีเขาก็คิดมากเหมือนกันทำเท่าไหร่คุณก็ไม่เข้าใจสักทีโอ้โห เนาะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ถามว่าเขาอยากคิดอยากจะเข้ามาจีบคุณไหมคิด แล้วตอนนี้ก็จีบอยู่ด้วยรู้ตัวไว้เลยเนาะ นะโอเคโอเคโอเคนะครบถ้วนกองที่2เป็นยังไงเนาะแมนเวอร์ <laughs> ตรงมากเนาะ อ๋ออยากได้อีกใบเหรออ่ะอีกใบขอดูพลังงานอีกใบหน่อยโอ้ เขาส่องคุณตลอด โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ อยากจีบส่องถามสิเรื่องคุณเขารู้ทุกเรื่อง รู้ทุกเรื่องนะคุณทำอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครไปไหนมาไปถามไม่ต้องถามคุณถามเขาเขารู้ นะเพราะนั้นแล้ว เขาสืบเสาะประวัติคุณหมดนะส่องตลอดนะคะเพราะว่าเขาจีบคุณอยู่ไงนะไม่ใช่แค่คิดจะจีบเขาจีบอยู่แล้วศึกษาข้อมูลอยู่ทำ research ทำวิจัยนะรู้ว่าคุณเป็นคนยังไงชอบอะไรชอบแบบไหนเขา ศึกษา ดูจากพลังงานตรงนี้นะศึกษาและดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าทำอะไรเท่าไหร่คุณก็เหมือนไม่ค่อยรู้ด้วยหรือว่าคุณอาจจะทำไม่ค่อยรู้นะทำเหมือนไม่รู้อ่ะแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะคุณไม่รู้จริงๆหรอเขาแสดงออกขนาดนี้แล้วนะอ่ะอีกใบหนึ่งแล้วกัน บางทีเขานอยเหมือนกันนะบางทีเหมือนเขาแสดงออกเต็มที่แล้วแต่คุณก็ดูแบบเหมือนไม่รู้เลยนะ ความรู้สึกของเขาอยากจีบนะ คิดจะเข้าจีบและตอนนี้ก็จีบอยู่รอแค่คุณรู้ตัวรู้ตัวค่ะเนาะ <laughs> เนาะรู้ตัวนะอ่ะโอเคครบถ้วนแล้วกล่องที่2แม่นจริงแม่นจังพลังบิ๊ก <laughs> ใครทันมั่งนะพลังบิ๊กนะ นะสวัสดีทุกคนเลยนะคะโอเคขนลุกเลยนะขนลุกเลยนะ เงียบเท่ากับ2ถูกข้อถูกต้องค่ะตรงจริงนะคะ แม่นมากแม่นไปอีกตรงจริงๆนะคะ มาทันตอนจีบพอดีเลยอ้าวคุณก็ได้จีบเลยนะช่วงนี้นะเชื่อว่า2แม่นได้อีกตรงมากตรงมากนะคะอ่ะกอง3พร้อมไหมพร้อมไหม จริงใจใช่ไหม <laughs> จีบยังไงไม่ให้สาวรู้ <laughs> เป็นอยู่ตอนนี้เลยเนาะรีบไปตกลงก่อนไปตกลงปรงใจกับเขาทำเป็นรู้ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ <laughs> แววตามีเลสในหัวใจคิดอะไรอยู่นะโอเค <laughs> ดีต่อใจสนุกดี <laughs> ขอบคุณค่ะ กอง3พร้อมแล้วนะคะ อยากดูส่วนตัวทักมาในข้อความของ TikTok ก่อนนะคะเดี๋ยวหมอจะส่งรายละเอียดให้เนาะนะคะช่องทางในการติดต่อเนาะโอเค อ่ะ ไม่ทันเหลือกอง3ค่ะ โอเคกอง3นะพร้อมนะกอง3นะกอง3พร้อมแล้วขอรูปหมีมีไหมสติกเกอร์รูปหมีเนาะ ขอหมี <laughs> กอง3ภาพหมีใช่ใช่เลยคุณมาลี่เก่งที่สุดนะ ขอรูปหมีเอ้ามาแล้วคุณบูหมีให้หมอแล้ว <laughs> คุณมาลี่ก็หมีให้หมอแล้วนะอ่ะเริ่มเลยแล้วกันระหว่างนี้ขอคนละ1แชร์นะคนละ1แชร์คนละ1แชร์คนละ1แชร์เอามาดูกันค่ะว่าเขาคิดจะเข้ามาจีบคุณหรือเปล่านะเขาคิดจะเข้ามาจีบคุณหรือเปล่ากอง3มาเลยกับแม่นะโอเคนะระหว่างนี้ขอคนละแชร์แชร์ไปเลยนะหมอไม่ดูละนะเริ่มเลยดีกว่านะโอเค เค้าคิดจะเข้ามาจีบคุณหรือเปล่ากอง3ขอดูพลังงานหน่อยสิ ดูจากพลังงานตรงนี้คิดนะ แล้วก็มีบ่อยครั้งหรือหลายครั้งที่เขาเข้ามาแล้ว รู้สึกไม่มั่นใจและถอยกลับไป <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ตลกเนาะคนเนี้ยนะคือดูเหมือนกับว่าเขาคิดจะเข้ามาจีบคุณแล้วก็มีหลายๆครั้งที่เขาเข้าไปแล้ว ใจฝ่อถอยออกมาก่อน <laughs> นะดูเหมือนกับว่าเขาคิดจะเข้าไปจีบคุณแล้วก็บางครั้งบางทีเข้าด้วยนะเข้าไปจีบแล้วด้วยนะ เนาะพิมพ์ข้อความแล้วลบเนาะอะไรทำนองนี้นะคืออยากจะเข้าไปจีบคุณคิดอยากจะจีบคุณนะแล้วก็บางครั้งบางทีคิดในหัวแล้วว่าจะพูดอะไรกับคุณจะทักอะไรคุณซ้อมมาอย่างดีตอนเช้าหน้ากระจกนะซ้อมมาอย่างดีสวัสดีนู่นนี่นั่นอยากจะทักทายแต่พอเจอหน้าปุ๊บถอย <laughs> เนาะใจไม่กล้าใจไม่ดานพอใจไม่ดานพอ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย คิดจะจีบคุณไหมอ่ะคิดจะจีบคุณไหมอะไรอีกที่ไพ่อยากจะสื่อสาร คนนี้นะอาจจะใช้พ่อสื่อแม่ชักแหละเพราะตัวเองใจไม่ค่อยกล้านะ ใจไม่ค่อยกล้าแล้วเป็นคนขี้อายหรือขี้กลัว มีโอกาสว่าเขาคิดจะจีบคุณแล้วผ่านพ่อสื่อแม่ชักผ่านคนกลางนะคะ นะใช้แม่สื่อแน่นอนดูจากพลังงานตรงนี้ไม่กล้าเข้ามาเองจริงๆจริงๆต้องบอกว่าพยายามหลายทีแล้วจะเข้าเองแต่กลัวไปก่อน <laughs> กลัวไปก่อนถอยไปก่อนนะไม่มั่นใจไปก่อนอะอะไรอีกอะไรอีกที่ไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกโอ้ย ชอบจริงชอบจังพลังบิ๊กอีกแล้ว <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้เฮ้ยเขาชอบคุณจริงๆนะอยากจีบแล้วก็คิดจะเข้ามาจีบคุณด้วยชอบมากนะแต่ใจไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะแต่ถ้าถามว่าเขาจะเข้ามาจีบคุณไหมเขาจีบคุณแน่แต่เขาอาจจะผ่านพ่อสื่อแม่ชักเพราะว่าใจตัวเองไม่ค่อยกล้าพอไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเนาะไม่ค่อยมั่นใจก็เลยอาจจะผ่านพ่อสื่อแม่ชักอาจจะผ่านคนกลางอาจจะเป็นเพื่อนฝูงเขาหรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงของคุณก็ได้นะ มีคนกลางก่อนนะ แต่ความรู้สึกของเขาเนี่ยชอบคุณมากอยากจีบมากอยากได้ <laughs> อยากได้อยากจีบนะเข้าเองแล้วมันไม่ค่อยมั่นใจขอพึ่งคนอื่นแล้วกันนะอะไรทำนองนี้นะ โอเคน่าจะครบถ้วนนะคะทั้ง3กองเป็นยังไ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 งเนาะนะคะครบถ้วนแล้วเรียบร้อยนะคะโอเคอ่ะ5นาทีทองละกันนะคะแล้วก็หมอก็จะปล่อยทุกคนไปรวมไปถึงตัวหมอเอง <laughs> ไปกินข้าวสักนิดสักหน่อยนะตรงมากค่ะอยากเพิ่มอีกใบเหรอคุณทิพย์อ่ะให้อีกใบหนึ่งซิกองที่3อ่ะให้อีกใบอยากได้อีกใบหนึ่ง เขารู้สึกยังไงนะโอ๊ยดูจากพลังงานตรงนี้ความรู้สึกของเขานะอย่างที่บอกไปอยากจะเข้าไปจีบนะแสดงว่าความไม่มั่นใจสถานะของเขากับคุณไม่ค่อยเท่ากันหรือเปล่า หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยด้อยค่าหรืออาจจะ มีอะไรบางอย่างไม่เข้ากันหรืออาจจะไม่เทียบเท่าคุณมันก็เลยทำให้เขารู้สึกสับสนเนาะก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจตรงนี้แหละคือความไม่มั่นใจในตัวเองของเขานะมันเขารู้สึกว่าเขาไม่เท่าคุณอ่ะเขาเลยอยากจะพัฒนาตัวเองให้มั่นใจนะ มากกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีอยากเข้าหาแล้วแหละคงหาพ่อสื่อแม่ชักก่อนแล้วแหละตอนนี้นะ ให้คนอื่นช่วยก่อนนะเพื่อสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเนาะ <laughs> โอเคโอเคโอเค ทำยังไงให้เขามั่นใจหรอทำยังไงให้เขามั่นใจดูจากพลังงานตรงนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าความมั่นใจจะเกิดขึ้นนะจากตัวเขาเองนะความมั่นใจนี้นะตัวเราก็อาจจะ สร้างความมั่นใจให้กับเขาโดยการที่เราอาจจะมีน้ำจิตน้ำใจกับเขาหรือว่าเปิดใจกับเขาก็ได้นะคะพูดคุยกับเขานะ ทำให้เขารู้สึก มั่นใจนะเราอาจจะเข้าหาเขาก่อนก็ได้นะเข้าหาเขาก่อนพูดคุยอะไรต่างๆนะทำให้เรารู้ว่าเราเปิดใจอ่ะทำให้เขารู้ว่าเราเปิดใจถ้าเกิดว่าเราทำให้เขารู้สึกแบบนี้ได้ก็มีโอกาสที่เขานะจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเนาะ นะ <laughs> ไม่มั่นใจมา3 วันแล้วใช่ไหม <laughs> เนาะอ่ะโอเคนะอาจจะ นาทีทองเนาะขอคนละ1แชร์นะคะแล้วก็พิมพ์ชื่อและคำถามมานะอ่านได้ไม่ทุกคนนะคะใครอยากดูส่วนตัวทักข้อความส่วนตัวมาเนาะ แล้วก็ ดูส่วนตัวมีค่าครูส่วนใครที่อยากจะดูฟรีรอไลฟ์สดแบบนี้ที่มีนาทีทอง นะคะโอเคอ่ะเริ่มต้นเลย คุณยุ้ยวันนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเรื่องเงินไหมมีค่ะ นะมีโอกาสแต่หลักๆคุณต้องช่วยตัวเองก่อนนะคุณยุ้ยนะพอเราช่วยตัวเองเต็มที่คนที่จะเข้ามาช่วยจะเข้ามาช่วยเพิ่มเนาะคุณเก๋ความสัมพันธ์กับคนคุยยังไงกันยังไปกันต่อได้ไหมจริงๆยังไปกันต่อได้นะประคับประคองดีๆความสัมพันธ์กับคนคุยยังสามารถไปกันต่อมั่นใจในตัวเองหน่อยนะคุณเก๋เนาะมีโอกาสอยู่คุณแก่นความรักจะมีเข้ามาไวๆนี้ไหมมีค่ะ Congratulations <laughs> คุณแก่นมีแน่นอนนะคุณแบดวันนี้อนุชาเขารู้สึกยังไงอะคุณดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหงาๆเนาะนะคิดถึงการบอกรักกันนิดนึงนะ มีความคิดถึงดูเหงาๆนะ คุณฟิลคนชื่อเจเขารู้สึกยังไงกับคุณดูจากพลังงานตรงนี้รู้สึกดีนะเอ้ยรู้สึกดีเลยนะรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์อยากจะตอมดอมดม นะมีลักษณะแบบนี้ ดูส่วนตัวกับหมอหมอไม่ได้ดูเร็วแบบนี้นะถ้าเป็นคำถามนะถ้าดูส่วนตัวจะดูละเอียดกว่านี้แต่อันนี้เป็นนาทีทองเนาะก็พยายามอ่านเร็วเพื่อที่จะได้อ่านได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ให้ได้หลายคนหน่อยเนาะประมาณนี้นะคะโอเคคุณ ฮันนี่ปลายเดือนนี้จะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างดูเหมือนกับว่าจะมีเรื่องให้ตัดสินใจอะไรที่คุณตัดสินใจแล้วดูเหมือนจะดีดูเหมือนจะมีความสำเร็จสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณจะเป็นความสำเร็จอะไรที่คุณวางแผนไว้ทำไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จเนาะโอเคคุณ อ่ะไปซะละนะ คุณ แพตตี้ คุณเกมเขาคิดยังไงกับคุณหมออ่านไปหรือยังนะอ่ะดูจากพลังงานตรงนี้ดูมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ถึงเขาจะนิ่งจะเฉยอะไรต่างๆเพราะว่าเขาอาจจะมีภาระหน้าที่อะไรที่ต้องทำแค่นั้นเองเนาะนะคะโอเคโอเคอ่ะต่อมาค่ะคุณมอเตอร์คนคุยชื่อแหน่เนาะเขาจะตัดจบกับคนคุยของเขาไหมใช่ไหมเขาจะตัดจบไหมตัดค่ะดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าเกิดเขาเด็ดขาดคือเขาตัดแน่ดูจากพลังงานตรงนี้เขาก็ค่อนข้างเด็ดขาดและพยายามอยู่เนาะนะคุณต้าทำไมเขาเงียบไม่อ่านไม่ตอบดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าที่เขาเงียบไม่อ่านไม่ตอบนะดูเหมือนเขามีความคิดเยอะคิดหนักคิดมากอะไรบางอย่าง ดูเหมือนที่เงียบไม่อ่านไม่ตอบยังมีความรู้สึกไม่พร้อมนะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตและมีความเครียดอยู่ด้วยนะอาจจะยังไม่พร้อมตอบเท่านั้นเองนะรวมไปถึงอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะหมดเวลาแล้วไม่เป็นไรเอาขออีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคนะ ขออีก 2-3 คนแล้วกันเนาะนะคะโอเค เลื่อนไปแล้วอ่ะคุณด้า คนแฟนคนไกลเขาคิดดีหรือคิดร้าย มันไม่เชิงว่าดีหรือร้ายอะไรต่างๆเนาะเขาก็คิดในแบบ ในลักษณะที่ดีอะนะคะ คือเขาก็มีความรู้สึกดีๆนะแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีความคิดเยอะคิดหนักคิดมากไม่แน่ใจว่าคิดดีคิดร้ายอะไรต่างๆมันหมายถึงในลักษณะไหนเนาะแต่ต้องบอกว่าเขาก็มีความรู้สึกดีให้แต่เขาก็ยังต้องดูคุณไปก่อนเหมือนกันอ่ะเขาก็ยังไม่มั่นใจในตัวคุณเหมือนที่คุณยังไม่มั่นใจในตัวเขาอ่ะมันอาจจะเป็นในลักษณะนั้นเนาะโอเค โอเค ต่อมาค่ะสุดท้ายแล้วกันเนาะนะคะ คุณเปียต่างชาติชื่อชองเนาะเขาคิดจริงจังอ่ะคุณไหม ไพ่ยังไม่ขึ้นพลังงานแบบจริงจัง 100% นะดูเหมือนกับว่าไพ่ขึ้นพลังงานคลุมเครือนะคนนี้นะเพราะฉะนั้นระวังนิดนึงเนาะคุณเปียนะ เป็นชาวต่างชาติยิ่งถ้าเกิดเขายุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณเรื่องเงินดูดีๆนิดหนึ่งเพราะไพ่ยังคงขึ้นพลังงานให้ระวังตัวมีโอกาสประมาทได้มีโอกาสที่จะ ส่งผลเสียอะไรบางอย่างได้ดูดีๆนะคุณยาคนคุยตอนนี้คิดยังไงกับคุณดูจากพลังงานตรงนี้ยังดูนิ่งๆเงียบๆเนาะนะคะแต่ก็มีความรู้สึกดีกับคุณนะแต่ยังเป็นการชั่งใจอยู่นะแต่รู้สึกดีรู้สึกดีรู้สึกห่วงรู้สึกห่วงใยรู้สึก มีความเป็นห่วงเป็นใยรู้สึกดีๆมีความรักมีความห่วงนะแต่อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเพราะเนื่องจากว่าอาจจะยังชั่งใจอยู่เป็นไปได้เนาะคุณสุกี้ไพ่อยากบอกเรื่องอะไร ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาประเดประดังพร้อมๆกันแต่ต้องบอกว่าอะไรที่เหนื่อยหนักนะเดี๋ยวมันก็จบสิ้นนะคะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าหลังจากที่คุณเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นและมีโอกาสประสบความสำเร็จเนาะคุณเรนูคุณบีเขาคิดยังไงกับคุณนะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนเขาค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกอยากจะขยับขยายความสัมพันธ์อะไรบางอย่างเหมือนกันเนาะมีความรู้สึกดีๆนะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเอ้ยก็รักนะก็รู้สึกดีกับคุณนะ happy มีความสุขดูจากพลังงานตรงนี้นะแล้วก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยมีความรู้สึกแบบนี้ด้วยเหมือนกันเนาะโอเคน่าจะครบถ้วนอาจจะอ่านได้ไม่ครบทุกคนนะคะขออภัยจริงๆนะเป็นนาทีทองจริงๆอันนี้หมอก็เกินเวลาให้ละนะใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอนะดูส่วนตัวจะมีค่าครูจะไม่ได้ดูเร็วแบบนี้นะจะดูไพ่มากกว่า1ใบนะคะก็ทักข้อความมาได้ส่วนใครนะที่อยากจะดูฟรีแบบนี้รอนาทีทองหมอไลฟ์ทุกวันอยู่แล้วแต่แล้วแต่จังหวะเวลาเพราะฉะนั้นติดตามกันไว้นะคะก็จะได้ไม่พลาด นาทีทองนะคะของหมอเนาะนะคะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปแล้วก็ไลฟ์ดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยนะคะแล้วก็ ใครที่จะดูเนื้อคู่เนาะอย่างที่หมอบอกไปทุกไลฟ์เลยถ้าจะดูเนื้อคู่แนะนำดูส่วนตัวนะคะเนาะจะแม่นยำที่สุดเลยเพราะว่ามันต้องดูวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดพอเนื้อคู่มันคือภาพรวมทั้งชีวิตนะคะไพ่เป็นการทำนายระยะสั้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะดูเนื้อคู่ดูส่วนตัวนะจ๊ะเนาะคะโอเคขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการทักทายขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกของขวัญขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเจอกันในวันนี้นะคะโชคดีโชคดี love love ทุกคนเช่นเดียวกันนะคะใครเจอแม่หมออ้ำโคตรโชคดีจริงๆนะคะโอเคค่ะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะ happy มีความสุขนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกายสบายใจ happy ดีดาในวันนี้และทุกๆวันเลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย